นี่ครับก็เป็นการสัญจร คือมาอ่านคลิปเพราะว่าแปลกดีครับ นี่ยังเป็นเรือพายอยู่นะครับ เรือพายของแท้ นั่นแหละนี่คือเรือพายของแท้นะครับ
ไงเจ้าน้องหมา
ไหนก็น้องหมาไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่ท่าเรือกันตัง น้องถือหน่อย พาพาถ่ายน้องเขาหน่อย นู่นเลย เรือพายของแท้นะครับ ข้ามท่าน้ำ จากเกาะเนรมิตนะครับ เธอระวังนะ <laughs> อ๋อ มาวันนี้ อ๋อ ยายยายพายกลับ <laughs> ยายยายพายกลับ เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าถ่ายรูปยายยายหน่อย น้องน้องไปอยู่ไกลทางนี้หน่อย แล้วไม่เป็นไรต้องถ่ายยายยายยายก่อน ป๊าป๊าว่าป๊าป๊าเสียวเธอมากกว่าอีก โอ้ยายยายพายกลับ ไปแล้วยายยายพายกลับนะครับ มีการหวิดน้ำจากเรือด้วย แล้ว
ใช่คะ
ใช่ลูก เธอเธออย่ามาตรงนี้ลูก
เอาแหละ ป้าเสียวหน่อย
ว่า
ไปหาที่นั่ง
นี่นั่งตรงนี้เลยลูก